เอาหมาครับได้หมามาแล้วครับ มาแพนด้าน้อยเนาะ นี่แพนด้าน้อยเนี่ย แพนด้าน้อยชื่อแพนด้าโอ้ยมีแต่มันมีแต่มอมแมม เดี๋ยวปู่ฉีดยาให้มันก่อน เอามาลงข้างล่างเลยไปไปลงข้างล่าง
แล้ววิ่งเข้า
มามาฝั่งนี้ อ่า
ยังจำจำได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดยาให้มัน เดี๋ยวปู่ฉีดยาก่อน
ทำไม
แล้วจะขึ้นรถไปเที่ยวอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย มามา พาไปเที่ยว เมื่อวานวันเดียววันนี้จะ มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถว รถแดงเนี่ยเนาะรถสเล้งแล้วเมื่อวานนี้พาไป ส่งหน่อไม้ฝรั่ง แล้วขึ้นรถคลิกวันนี้อยากจะไปข้างนอกอย่างเดียวเลยครับเนี่ย พอปล่อยออกมาจากกรงก็วิ่งมาหารถแดงเลย โอ้โห ฮะ มานี่มานี่ มาเลยเร็ว มาเดี๋ยวพาไป สายๆเราไปเก็บหน่อไม้แล้วก็ จะไปส่งเอาไปด้วย เนาะ เออเดี๋ยวค่อยพาไป อะไรจะร้องทำไมมาแล้วหาพ่อแล้วมามาหาพ่อกันปะ มาไปไปขึ้นปะไปขึ้นปะนี่เลยปะเอาเอาเนี่ย ขึ้นได้ปะเนี่ยมาเลยล่ะ <laughs> วิ่งไปเดินเราแล้ว มา ไป ไปเออไปเอาเนี่ยไป จับใส่ตะกร้าไปเนี่ย ไปเปล่าจับใส่ตะกร้าไปเลยปะไปจับใส่ตะกร้าปะ เนี่ย จับใส่ตะกร้าเนี่ย ตะกร้าหน้ารถดีกว่ามั้ง เนาะ จับใส่ตะกร้าหน้ารถ ไปไหน เออจับใส่ตะกร้า จับใส่ตะกร้าเลยอันกันนะ อ่า ไปเอาใส่ตะกร้าใหญ่ตะกร้าใหญ่ ออกไม่ได้ดิเอา เออสายสายค่อยไป ว่ามันชอบนี่ว่า มันได้กินตัวเองนี่เมื่อวานนี้มันนั่งตะกร้าอยู่นี่ โอ้โห เงียบเลย ฮะ มาแล้วทำไมมาเงียบเลย ชอบประเทศ ชอบใจ ชอบใจไหม อยากไป อยากไปแล้ว อยากไปเที่ยวแล้ว โอ้จะไปตอนไหนปูเอ้ยปูอีกแล้ว พ่อก็ยังไม่ได้ไปเก็บหน่อไม้เลย เดี๋ยวค่อยพาไป เนาะ เดี๋ยวค่อยพาไปเนาะ ไป ออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่าเดินเล่นอยู่แถวนี้ดีกว่า อืม ตามดี